โอ้บ่าวตาเอ็นหยังนี่
น้ำพุ่นมา
ครับสวัสดี
บ่เป็นน้ำพุ่นนั่นละ
พ่อใหญ่เพ่งเมื่อแล้ว
น้ำหมึกซอ มีที่ทิมเลย
โอ้มื้อนี้
ไปนำคนงานมาครับ
น้ำหมึกคนที่มานำนะ
โอ้
มื้อนี้
คนที่มาคนดินนะบ่
มื้อนี้ทีมงานสร้างเพลงเพิ่นอันนั้นครับผม
ครับ
ขุดตอหม้อ
เอา
ขุดตอหม้อเสาเอ็น
ใจแล้ว
ขุดตอหม้อเสาเอ็นหรือว่าเสาสเตย์
ได้มาออกแห้งทางนี้เลย
บ่าวตะเนี่ยต้องมาทางนี้เลย
จะออกกำลังเลย
ผู้สันใหญ่ๆจังซี่เอาวะ เออ โยกง่ายโยกง่ายทั้งพุ่นมาพี่
อะไรคุณมาทางพี่เนาะ
แมน
โอ้
เออ รับรอง
ต้องมาใส่แห้งทางพี่ครับ
แมน คนใหญ่ๆบึกๆจังซี่ต้องมาใส่แรงงานทางนี้เนาะ เออมาบ่ล่ะ
คืออยู่บ่ได้หรอ
แน่
มันยังบ่แล้ว แล้วก็มันยังหน่อยเดียวนึง
ว่า <laughs> บ่าวตะจอมรวยครับ <laughs> รวยหลายรวยหลาย <laughs> โอ้คัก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  เนื่องจากว่าบรรยากาศโคกหนองนามื้อนี้ครับ หลังจากฟ้าฝนเทวดาเพิ่นพิโรธเมื่อวานเนี่ย เนื่องจากว่าบ่าวเอนี่ละหา ร้องลำทำเพลงอยู่ <laughs> เอ้ย
เป็นไปทั่วไปครับ
อยู่ดิ
อุดรกับครับเมื่อคืนนี่
แมนบ่
มันบ่แม่นมาเป็นตานี่
แมนบ่
ก่อนที่มันสิเป็นสิบอกสู่ฟัง เบิ่งตอนนั้นผมไปพังคนกับบ่าวนิพนธ์
ครับ
ผมเบิ่งอยู่ใน Facebook พี่น้องทางลาวเพิ่นอ๋อเพิ่นมาเกิดมาบ่เคยเห็น
ครับ โอ้
เพิ่นโพสต์ Facebook อยู่ทางบ้านโพนงามบ้านสาปิน
ครับ
เลยเปิดให้กันเบิ่งไอ้นี่อยู่บ้านโพนงามคือคักแท้แต่บ้านเฮาแดดเปรี้ยงๆอยู่ วันนี้กลับมา3 ชั่วโมงเท่านั้น
ครับ
ตึมใช่นี่เลย พอดีหลังจากนั้นอีกผมโทรไปถามข่าวอยู่อุดรที่แรกก็เป็นหยังหลังจากเหตุการณ์เขาปกติแล้ว
ครับ
อุดรก็ว่าบ่มีหยัง
ครับ
ตกแรงมาโทรถามข่าวสาวอีฟ คือกันครับ
โอ้
มุนคือกันครับ
เป็นแบบเดียวกันเลย
แบบเดียวกันมันไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ว่าอยู่ในบ้านบ่ปานไหนเด้
ๆมันเป็นจังซี่ครับไปเรื่อยๆครับ
มีแต่ช่วงนี้ล่ะ
โอ้แบบตกแบบแดดออกเนาะเมื่อวานเนี่ยเนาะ
อันนี้เนาะอันทางดูครับ
ครับ
บึบบึบบึบเนี่ยเหตุการณ์จริงนะไปเบิ่งในช่องบาวนิพนธ์พร้อม
ครับผม
ไปเบิ่งในช่องบาวเอ็ดเลยพี่น้องบอกเห็บตกใส่รถแม่บอกเบรก
โอ้
โอ้เนาะไอ้บ้าสิ
มีหมังเห็บพร้อม
เนาะแม่นครับ
โอ้
ตกฟงลงเด้งโอ้เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเบิ่งแม่ที่อยากเก็บบังเห็บอยู่โอ้บังเห็บบังเห็บได้หยิบบังเห็บเด่นเมื่อวานเนี่ย
ครับ ป้าดโถ
ทางเฮ็ดยังบ่ถึงเลย
รุนแรงขนาดเนาะ
ครับบ่ได้ไทย
แต่ว่า
ได้ไทยอยู่ช่วงหนึง
แต่ว่าข้ามถนนไปทางนั้นบ่มีหยังเลยบัดนี้
ครับ
โคกหนองนาสร้างโลดคือทรงอันนั้นมาให้วิดีโอมาให้เบิ่งเมื่อวานนี่ขี้ดินไงกุ๊บถีบ อันนั้นเลยควันไงเลยรถแล่น
ครับเอาทั้งรถไปเบิ่งของน้ำนี่ไปใส่
ครับผม
ไปใส่รถของน้ำ
ของน้ำเนาะ
ของน้ำเฮียลงกลางสาเราเนี่ย
แม่นบ่ โอ้ เป็นสั่นบ่ อันนี้กา โอ้เพิ่นตากผ้าห่มแล้วครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานมันเปียกเนาะ เปียกฝนสาด มื้อนี้ก็สิพากันไปหาซื้อหน้าต่างมาใส่ครับ ซื้อหน้าต่างมาใส่บานนี้ ใส่บานนี้หนึ่งบาน นอน แล้วก็มาประตู ประตูห้องทำงานหนึ่งบาน ก็หน้าต่างห้องทำงานอีกหนึ่งบานครับ
แล้วล่ะครับ จังโควิดดีขึ้นจังซี่ ได้ แม่นอยู่ครับ
น้ำก็เต็มสระเลยครับมื้อนี้ น้ำเต็มสระเลย ส่วนช่างโหน่ง ช่างโหน่งก็แอ้มฝาคือเก่าครับมื้อนี้ เนื่องจากว่าเพิ่นได้ฝามาเด้มื้อวานนี่
แก้วมันแล้วมันทั่วครับ
แล้วมันทั่วเนาะ
ในเฮือนดีบ่ถืกปลั๊กไฟเฮา
แม่นบ่
อยากเป็นได้ไล่แบบมาน้ำมัน
ถืกอยู่ตัว
บ่
ถืกก็ได้ล่ะ
คนไปทางนี้ ถืกอยู่ หมู่บ้าน
โอ้ มีฮอดขวดเบียร์บ่าวตะ
ได้ล่ะ
พุ่น โอ้ย บ่าวตะเนี่ย
ยังบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์อยู่
แม่นบ่ ขวดเบียร์ไผสั่น <laughs> โอ้ย มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ บ้านครับ น้ำก็เต็มบ่อปีหลีเลย แล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาใส่ประตูตัวนี้ด้วยครับมื้อนี้ แล้วครับ สิไปเที่ยวห้างโกบอนพุ้นละครับ มื้อนี้ก็ โอ้ ประตูห้องน้ำ ประตูห้องน้ำใส่แล้ว สาธุ ห้องน้ำ แต่ว่าอันนี้มันเป็นบานขวา เป็นบานขวาจะได้สลับมาใส่ สลับบานพับมาใส่ทางซ้าย ให้เป็นเปิดซ้ายนะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นบานขวา เป็นบานขวา
สู้เพื่อพลัง
โอ้ วันนี้เนาะ
มีแฮงทำงานครับ
โอ้ อันนี้คือ เอาเปิดให้แน่บ่าวตะ
คาราบาวแดง
อันนี้ช่างโรจน์กินประจำเด้ เพราะว่ากินแล้วดี มีวิตามิน B12
เขย่าก่อนเดิม
แล้วจักบาท เอาไว้ซื้อขนมจ้ะ เอาไว้ซื้อขนมเลย
ใช่
ฝารอบนอก ฝารอบนอกเขาก็ยังแค่นี้เนาะ
แม่นครับแม่นครับ
จากนั้นก็สิเป็นฝารอบในเนาะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ทางช่อง วิโรจน์ พาเพลิน
มื้อเช้านี่ FC ทางอุบลเพิ่นก็โทรมาเด้ ให้กำลังใจ โทรมาหา
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องส่งกำลังใจหลายขนาด 500 กว่าคอมเมนต์นะ จังสิหาเวลาไปตอบพี่น้อง พี่น้องให้กำลังใจมาหลาย
เพิ่นโทรมา โอ้ย เป็นซองเบิ่งลูกเบิ่งหลานล่ะบ่ สนองเพิ่นว่า
มันเป็นธรรมดาของธรรมชาติเนาะ
ครับ แม่น แม่น แม่น
ฝืนบ่ได้
ครับ
เพียงแต่ว่าหม่องอยู่หม่องเซาเฮามันบ่พร้อมซื่อ
แม่น
แต่ว่าคันคิดในแง่ดี ครับ พี่น้องว่า เทวดามาพรมน้ำมนต์ให้อีก สองคือเพิ่นมาทดสอบเบิ่งว่า
เออ
อันที่พากันเฮ็ดเนี่ยมันแน่นหนาแข็งแรงบ่
แม่น แม่น แม่น
สรุปแล้วที่เฮาเฮ็ดมามันผ่านหมดเลย
ผ่านเนาะ
ครับ ผ่าน แน่นหนาแข็งแรง ที่นี่นี่ เนี่ยกระท่อมสายสัมพันธ์ของแผ่นดินผมเนี่ย
ครับ
เนี่ย ภูมิปัญญาผู้เฒ่าผู้แก่บ่ธรรมดาเลยครับ
ครับ
ก็คิดว่ายังภูมิปัญญาเด้ ไผ่หญ้า ผมใส่ตอกมัดเด้
โอ้ แม่นบ่
ผมบ่ได้ตีตะปูจักดอก
โอ้
ผมใส่ตอกมัดเบิดหลังครับ
บ่ได้ใส่ลวดใส่หยังเลย
บ่ครับ ไปเบิ่งได้เลย
โอ้
บ่มีลวด บ่มีหยัง ตอก
เอาตอกมัดนี่ล่ะติ
ตอกมัดครับ
โอ้
อายุผ่านมาเป็น ยาขี้ไล่ 20 ลูกครับ ปีที่แล้วก็ตำบักหลาย
ครับ
สามารถอยู่รอดปลอดภัยได้ กระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินเฮา
อันนี้คือปีที่ 2 เนาะ
สุดยอด จะเข้าปีที่ 2
กระท่อมหลังนี่เนาะ
1 ปีครับ 1 ปี 2 เดือนครับ
ปี 2 เดือนเนาะโอ้
แม่นครับ
เอาขยายความให้พี่น้องทางภาคกลางเพิ่นเนาะ
ช่วงที่มาอยู่นี่ เป็นช่วงหน้าฝน
ครับ
หน้าฝนของปีที่แล้ว
โอ้
แล้วก็กลับมาหน้าฝนของปีนี้ มันก็เลยเป็นครบรอบพอดี
ครบรอบปีที่ 2 เนาะ โอ้
สองฝน
สองฝนเนาะ
อยู่รอดปลอดภัย โอ้ มาตรฐาน เนี่ย ภูมิปัญญาผู้เฒ่าผู้แก่บ่ธรรมดา
แม่น ขยายความเรื่องตอกให้พี่น้องภาคกลาง
อ๋อ ตอก
ตอกคือ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่เนาะ เอาไม้ไผ่มาจักตอกเนี่ยเนาะ
มาเหลาครับ
เป็นเหลา
นี่ นี่ นี่
เหลาให้เป็นเส้นบางๆ เนาะ
นี่ นี่
โอ้ ตอก นี่เนาะ
ตอกนี่ เอามาสานเป็นกระติบข้าว
ครับ
เอาไปมัด
สานเอ็ดนั่นเอ็ดนี่
เอาไปมัดต้นกล้าข้าว
แม่นแม่นเนาะ
เอาไปเฮ็ดอะไรนี่
ใช้ได้หลายอย่างเลยเนาะ
ภูมิปัญญาของชาวบ้าน ไม้ไผ่ สุดยอด สุดยอด
คัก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 
บ่ได้ใส่ลวด บ่ได้ใส่ตะปูเลยครับ
เนาะ โอ้
ทั้งเทิงกะเฮ็ดไม้ค้ำ
เออ ไม้กล้วยตีนกา
ไม้กล้วยตีนกา บ้านพิธีน่ะอยู่
เออ เออ ครับครับ มื้อนี้ก็ตากผ้าห่ม ตากเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะ
ตากของซักผ้าทั้งแม่
เออ แล้วก็เคลียร์ออกแล้วก็สิขนมาไว้อันนี้เนาะ
ครับ
โอ้ พี่น้อง
สิได้เคลียร์ออกทั้งเบิดให้มันเป็นแปนเลยครับบัดนี้
เออ พี่น้องเพิ่นเป็นห่วงหลายเด้มื้อวานนี่ ผู้นั้นก็โทรมา ผู้นี้ก็โทรมา
แล้วเขาว่างๆ เขายังมาเล่นน้ำมาเนี่ย
ได้ ได้ ได้
พากัน พี่น้องครับ ลังท่านเพิ่นว่า
เออ
เอาเหล็กดูดมาดูดขึ้นเพิ่นว่า
โอ้
แต่ว่าบ้านเฮาบ่มีดอกเหล็กดูดใหญ่เนาะ ใหญ่นะ
เออ เดี๋ยวช่างโรจน์สิมีวิธีอยู่ <laughs> มีวิธีนั่นขึ้นอยู่
เอาเป็นสมอนะ
แม่นแม่น
สมอเรือนะ สมอ
แม่น
สมอตะขอ
<laughs> ฮุบมาบาดเดียวเลยแม่นบ่
บาดเดียวแล้วครับ <laughs> ลมแบบว่า เอาแดดๆ อยู่เสียว
เออ
อยู่ดีๆ ฝนตกมาก่อน ตกมาแบบ คือบ่มีเค้าบ่มีลางอิหยังแบบ ปกติฝนจะตกนี่
มันต้องมีเค้ามืดมาก่อนเนาะ
มันต้องมีเค้ามืดหยัง อันนี้ตกลงมาซะก่อน ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กลงมา ถ้าฝนตกพากันเก็บผ้า พากันเก็บของ คราวเดียวเซาครับ
ครับ
รอบสองตกมาอีก จากลงมาอีก จากลงมาอีก เออ คันตกแดดๆ อันนี้มันตกบ่โดนดอก ฝนหลง คือในใจคือเมฆ มีเมฆมาก้อนหนึ่ง
หลงฤดูอะเถอะ
มันแบบคล้ายๆ มีเมฆก้อนใหญ่พัดมาซื่อ เดี๋ยวก็ตก
เออ
คือสิเซา ก็เซาไปอีหลีครับ
โอ้
รอบสามมาบาดนี่
โอ้
มาพร้อมลมครับ
อันหนักๆ นี่คือรอบสามมาเถอะ
แม่นครับ คือจั่งเอาปากเป่าเลย แบบนี้นะ แบบลมมันมาแบบเป็นระลอก เป็นระลอกนะครับ
เนาะ
มันก็ม่วนไปเลยแหล้ว
โอ้
เรื่องเครื่อง เนาะ เรื่องเครื่อง เรื่องเครื่องเฮิ่มลงนี่ ของเคิงกระตักกระจายปลิว
<laughs>
ผมก็หอบลูกได้ ผมก็กอดเอาลูก สิมาก็บุกมาก็บ่ได้ ฝนตกแฮงมาเนี่ย
<laughs> โอ้
กอดไว้อยู่หั่นล่ะ
คักๆ โอ้ยเนาะ อันนั้นธรรมชาติเนาะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติเนาะ
แต่อยู่ทาง
แม่น
ทางพุ่น ทางหน้านะโลด บ่ตกว่าซั่นโอ้ย
แม่น
ห่างกันจักโลเนี่ย ประมาณ 5-6 โล
บ่ฮอด
ฮอดปะ
กิโลกว่าๆ เนาะ
แม่นบ่
กิโลกว่าๆ 2 โล แต่ว่าแต่ว่าข้ามทางไปฮอดนี่ได๋
ประมาณนี้เนาะ
แถวนี้บ่ตกได๋
อ๋อ
แถวอันสามแยกนี่ สุดอันถนนคอนกรีตนี่
โอ้ย โลกว่าเนี่ย
นาแม่ใหญ่ตง แม่ใหญ่ติ๋มนี่ คือบ่เปียก
โอ้ย โลกว่าเนี่ยบ่มีฝนล่ะ
แม่น ก็ขี่รถไปตอนเพิ่นตกหั่นล่ะ
สงสัยเทวดาเพิ่นว่า สูพากันเฮ็ดแล้ว เป็นหยังคือบ่เข้าไปอยู่เทื่อ
<laughs> แม่นอยู่ดอก
ก็เลยได้ขึ้นเลยมื้อเช้านี่ครับ
เออ เนาะ
เฮาก็เลยได้ขึ้นนะ เฮ็ดแบบ ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์เพิ่นก็บอก แล้วก็ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เว้าอยู่
เออ
ว่าฤกษ์ที่ดีของชาวพุทธ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกว่าตั้ง 2,500 กว่าปี เพิ่นว่าฤกษ์ที่ดี คือฤกษ์ที่เราพร้อม โอ้ เราสะดวกนี่แหละ
แม่นเนาะ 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 ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มีอยู่คือกันเด้ ช่างโลดตะกี้เป็นน้อยๆ ก็เป็นเด็กน้อยๆ ก็จำได้เด้ พ่อแม่เพิ่นพาขึ้นเฮือนตอนนั้น
ครับ
ก็เฮือนยังบ่แล้วนี่ล่ะ
ครับ
อันบ่เป็นหยัง เฮาบ่มีหม่องอยู่หม่องซนเพิ่นว่า
ครับ
เอ็ดเพิ่นขึ้นอยู่แล้วเพิ่นก็ค่อยเอ็ดไปนำ แต่ว่าของนิพนธ์เนี่ยคือมันแล้วแล้วหั่นนะ แค่ขาดแต่หน้าต่างอันเดียวหั่นนะ
เทวดาเพิ่นว่ามันแล้วแล้ว สูมาทนนอนทุกข์นอนยากอยู่นี่เว้ย
กระเบื้องกระปูแล้ว ไอ้เนาะ ห้องนมห้องน้ำก็มีแล้วไฟฟ้าก็แล้วหมดแล้ว
แม่นครับ
ฝ้าเพดานก็มีหมดแล้วแต่ขาดหน้าต่างอันเดียว
แม่นครับ
เพิ่นอันบ่ยอมนอนจักเทื่อ
ครับ
ก็อันนั่นละ
เพราะว่า
ดีแล้วล่ะ
เอาความผู้เฒ่าว่า คันว่าถ้าละขึ้นก็จะพาไปอยู่หั่นนะ ก็เลยเอาอดถ้าจักหน่อยติดหน้าต่างแล้วจั่งขึ้นนะ เพิ่นกับเทวดามันก็มาให้เนาะ
เออ
สิพาลูกพาเมียมาอยู่ทุกข์อยู่ยากอยู่นี่ เฮือนสุขกันแล้วล่ะ
<laughs>
เป่าน้ำมนต์ให้พูด 3 บาทนะ ย้ายเร็วบัดยังเช้ามา ย้ายของเร็วบัดยัง
จัดงานด่วนทันทีเลยเนาะ
แม่นครับ แม่น แม่น
<laughs> อ้าว คลิปนี้
ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจ
ครับผม ครับ ชมคลิปต่อไปของช่างโรจน์ได้มื้อแลงเนาะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ